ชาวเน็ตย้อนฟังคลิปแตงโมนิดามีเสียงผู้ชายแทรกเอาเพื่อนมานี่ ก่อนหน้านี้ในรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยได้นำคลิปสุดท้ายของแตงโมมาเปิดเป็นคลิปที่แตงโมนั่งบนเรือพร้อมทั้งร้องเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์เป็นเวอร์ชั่นที่เจ้าตัวนั้นร้องเองล่าสุดคลิปดังกล่าวถูกแชร์ต่อกันอีกครั้งในโลกออนไลน์เพราะมีชาวเน็ตได้ยินว่าคลิปนี้มีเสียงเหมือนผู้ชายพูดขึ้นมาสองครั้งว่าเอาเพื่อนมานี่หลังจากท่อนที่แตงโมนั้นร้องว่าจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจหลังจากนั้นต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นถัดจากท่อนจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจสิ้นคำว่าใจลองตั้งใจฟังเสียงแทรกดีๆเสียงผู้ชายพูดสองรอบเลยเอาเพื่อนมานี่และอีกคนก็พูดว่าเราคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่าช็อตนี้ดูเหมือนแตงโมกำลังคิดอะไรอยู่ในใจคงคิดว่าจะทำยังไงดีพยายามไม่สนใจอะไรบางอย่าง